สวัสดีค่ะทุกคนต่อไปนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับรางปลูกผักนะคะ ก็จะมีตั้งแต่แดดอันนี้เขาเรียกว่า
หมุดยึดพลาสติกค่ะ
หมุดยึดพลาสติกนะคะ ใช้งานยังไงเอ่ย
สามารถเอาไว้ยึดตัวแผ่นหญ้าเทียมกับพื้นดินก็ได้ค่ะ
สามารถใช้ยึดแผ่นหญ้าเทียมกับพื้นดินนะคะ ก็คือเราเอาหญ้าเทียมมาปุ๊บเราก็เสียบนี่ปักไปเลย
ตามบ้านที่อยากจะใช้หญ้าเทียมแล้วกลัวเดินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอาหมุดนี้ไปยึดเอาไว้ให้มันแน่น
อืม อืม ใช้กับไอ้นี้ก็ได้ใช่ไหมพวกเวลาเขาปลูกผักเขาก็จะต้องมีพลาสติกปลูกผักแล้วเขาก็เอานี้ยึด
ถ้ายึดกับพื้นดินใช่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้คือคลิปล็อคแสลน
ถ้ายึด ค่ะส่วนอันนี้คือคลิปส่วนอันนี้คือคลิปล็อกสแลนนะคะทุกคนให้ดูใกล้ๆคลิปล็อกสแลนเป็นแบบนี้เวลาจะใช้งานเราก็อย่างนี้เหรอแม่
เอาไว้หนีบหนีบกับสแลนค่ะ
หนีบอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ด้านหนึ่งร้อยกับเชือกค่ะ
อ่าด้านหนึ่งร้อยกระเชือกแล้วตัวนี้ก็ประกบกันหนีบแก๊ปไปเลยนะคะก็ใช้กับรางปลูกผักได้นะคะตัวนี้ราคาขายปลีกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ สามบาทห้าสิบค่ะ
สามบาทห้าสิบถุงถุงหนึ่งมีห้าสิบตัวห้าสิบตัวหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทราคาปลีกนะคะสำหรับตัวแทนนะคะมีราคาส่งถ้าซื้อเยอะก็ได้ราคาพิเศษนะคะก็ทักเข้ามาได้เลยที่ Enterprise Hydro Enterprise Hydro Enterprise Hydro